สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง PPP Channel ค่ะ ค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานแบบดอกลำดวน 8 แฉกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีริบบิ้น ตังเหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นปาจะใช้เป็นเบอร์ 2 นะคะ จะใช้เป็นของตาละครังที่จะเป็นสีเรียบ หรือว่าจะใช้ของ TW ซึ่งจะเป็นลักษณะหรือว่าลวดลายสีสันต่างๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นให้ได้ความยาว 25 เซนติเมตร จำนวน 4 เส้นค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะจับปลายของริบบิ้น 1 ฝั่งนะคะ มาเรียงซ้อนทับกันค่ะ นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะจับปลายริบบิ้นตรงฝั่งนี้ โค้งไปหาปลายอีก1ฝั่ง เราจะโค้งตรงด้านนี้นะคะ ให้ได้ระยะ 10 เซนติเมตรค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ จากนั้นเราก็จะพับตรงรอยที่เราโค้งนะคะ บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ จากนั้นเราจะจับริบบิ้นแยกออกจากกันโดยเหลือไว้1เส้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเส้นที่1ปาจะตั้งขึ้นในลักษณะนี้ โดยหันฝั่งเส้นสั้นขึ้นเสมอค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2อย่าลืมนะคะ เราจะหันฝั่งด้านสั้นขึ้นเสมอค่ะ แล้วก็สุดท้ายเส้นที่4ของเส้นที่3โดยปาจะสอดลอดผ่านจากห่วงเส้นที่1มานะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ดึงปลายของเส้นที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาดึงให้กระชับค่ะ เมื่อดึงให้กระชับแล้ว เราจะนำตังเหรียญมาวางนะคะ วิธีนี้เราเรียกว่าวิธีทำฐาน4ค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อนๆสังเกตได้ว่าเราจะทำ มันจะมีเส้นสั้นและก็เส้นยาวนะคะ ในของทุกมุมเลย เราจะจับเส้นสั้นนะคะ เริ่มจากมุมด้านบน มุมด้านบนพับมาล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน และสุดท้าย ซ้ายไปขวา สอดเก็บมุมค่ะ ต่อมาดึงให้กระชับทุกเส้นนะคะ นะคะก็จะออกมาในลักษณะนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ เมื่อพลิกกลับด้านมาก็จะมีเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาวเหมือนเดิมนะคะ ของทุกมุมเลย จากนั้นเราก็จะเริ่มเส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง สอดเก็บมุมค่ะ ดึงให้กระชับ ขวา สอดไปซ้าย ดึงให้กระชับ ล่าง สอดขึ้นบน ดึงให้กระชับ และสุดท้าย ซ้าย สอดไปขวา ดึงให้กระชับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ต่อจากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ เราก็จะเริ่มทำกลีบนะคะ ขั้นตอนแรก ให้เพื่อนๆโค้งริบบิ้น เข้ามาหาตัวในลักษณะแบบนี้ค่ะ โค้งด้านตรงนะคะ จากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้าย แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็จะสอดเข้าช่องนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้คือมุมที่1นะคะ ต่อมาเมื่อเราได้ในลักษณะนี้ หมุนไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็ทำเส้นถัดไป โค้งริบบิ้นทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ โค้งปลายลงมาด้านตรง แล้วบิดปลายไปทางซ้าย แล้วสอดเข้ามุม ต่อจากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อมาหมุนไปทางซ้าย โค้งริบบิ้นเส้นถัดไป บิดปลายไปทางซ้าย สอดเก็บมุม ดึงให้กระชับ หมุนไปทางซ้าย ตอนนี้ริบบิ้นของเราจะซ้อนกันอยู่ในลักษณะนี้ เส้นบนไม่ใช่นะคะ ดึงหลบค่ะ จะเป็นเส้นหลังนะคะ ต่อมาก็โค้งเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4มุมแล้วนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆดึงริบบิ้นหลบนะคะ 3เส้นก่อน ก็จะมีเส้นที่1 2 และ 3 ดึงหลบไปฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งซ้ายล่างนะคะ นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ โค้งมาทางขวา แล้วบิดปลายริบบิ้นหมุนกลับมาหาตัวเรา แล้วสอดมุมด้านตรง เขาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ต่อจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้ในลักษณะนี้จากนั้นหมุนไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นของเราก็จะเหลือ3เส้นปล่อยออกมา1เส้นค่ะคือเส้นด้านบนสุด แล้วดึง2เส้นหลบค่ะ ต่อมาโค้งริบบิ้นไปทางขวา ปิดปลายมาหาตัวเรา แล้วสอดเก็บมุมด้านตรง ดึงให้กระชับ ตอนนี้เราก็จะเหลือริบบิ้นที่รอสอดนะคะอยู่2เส้นต่อมาก็จะดึงโทษทีค่ะต่อมาเราก็จะหมุนไปทางซ้าย1ครั้ง แล้วก็ปล่อยเส้นบนออกมาดึงเส้นล่างเก็บ โค้งริบบิ้นเหมือนเดิม สอดลงมาด้านตรงค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะเส้นที่4ก็จะเป็นเส้นนี้ แล้วก็จะหมุนไปทางซ้าย1ครั้ง โค้งริบบิ้น สอดเก็บมุมด้านตรง ดึงให้กระชับ ค่ะตอนนี้เราก็จะทำริบบิ้นครบทุกมุมแล้วจากนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าจะมีริบบิ้นเส้นสั้นและเส้นยาวเราจะตัดเส้นสั้นออกให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นก็จะเหลือเพียง4เส้นในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตั้งฉากริบบิ้นขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้เส้นนี้อยู่ด้านซ้ายนะคะ ต่อมาโค้งริบบิ้น ไปทางขวานะคะ แล้วหันปลายกลับลงมาด้านตรง ก็จะออกมาในลักษณะนี้ แล้วสอดเข้ามุมด้านหลังตรงช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ ต่อมาดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะก็จะออกมาในลักษณะนี้จากนั้นหมุนไปทางซ้าย ริบบิ้นก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเสมอ โค้งเหมือนเดิมเลยค่ะโค้งไปทางขวา หันมุมลงมาด้านตรง แล้วสอดเก็บมุมถ้าในส่วนริบบิ้นตรงนี้บังเราสามารถดึงหลบค่ะ แล้วก็สอดเก็บมุมลงไป ต่อจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะมุมที่2ผ่านไปแล้ว ต่อมาหมุนไปทางซ้าย เราก็จะเริ่มในเส้นที่3โค้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ไปทางขวา สอดเก็บมุมด้านตรงนะคะทำเหมือนเดิมเลยทุกเส้นเลย ต่อมาดึงให้กระชับ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่4เราก็หมุนไปทางซ้ายก่อน แล้วก็ให้เส้นจะอยู่ด้านซ้ายเสมอ ต่อมาก็โค้งในลักษณะเดียวกัน สอดเก็บมุมด้านตรง ต่อจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้แล้ว ต่อมาในส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้ที่เป็นเส้นที่ยังเกินออกมาอยู่ เราตัดทิ้งออกไปให้หมดเลยค่ะ จะเริ่มจากเส้นไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆแล้วแต่ถนัด เนี่ยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับเหรียญดอกลำดวนแบบ8แฉกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ปาด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปาทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ